หลวงพ่อร่วง พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยเนื้อสำริด หน้าตักกว้าง 1 วา 1 ศอก 1 คืบ 4 นิ้ว สูง 1 วา 3 ศอก 1 คืบ 7 นิ้ว ตามตำนานเล่าว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอุดมรัตนรังสี พระองค์เจ้าอรรณพ พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้นราชสกุลอรรณพ มีพระศรัทธาในพระบวรศาสนาเช่นเดียวกับพระสมเด็จบรมชนกนาถ ทรงสร้างวัดมหรรณพารามเมื่อพุทธศักราช 2393 โดยตั้งพระทัยว่าจะอัญเชิญหลวงพ่อร่วงจากวัดโคกสิงคาราม อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยมาเป็นพระประธานในพระวิหาร ซึ่งขณะกำลังก่อสร้างเป็นเวลาที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรหนักใกล้จะเสด็จสวรรคต กระบวนการอัญเชิญหลวงพ่อร่วงมาไม่ทันตามกำหนด พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอุดมรัตนรังสีทรงจัดงานสมโภชเฉลิมฉลองวัดถวายเป็นพระราชกุศลก่อน โดยโปรดให้อัญเชิญพุทธรูปปูนปั้น พระประธานในพระอุโบสถมาเป็นพระประธานแทน ครั้นเมื่อหลวงพ่อร่วงมาถึงจึงย้ายพระพุทธรูปปูนนั้นคืนไปยังพระอุโบสถดังเดิม อัญเชิญหลวงพ่อร่วงขึ้นเป็นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหาร ดังที่ตั้งทรงพระทัยไว้สืบมาถึงปัจจุบัน ตั้งแต่พ.ศ. 2497 บรรดาพ่อค้าประชาชนบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือ ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองหลวงพ่อร่วงในเทศกาลตรุษจีนเป็นเวลา 7 วัน 7 คืนเป็นประจำทุกปี
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ